เอาละครับเรื่องผมนั้นนะ ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทบลาบลานะฮะ ก็มาโปรโมทช่อง HondaGamer Thailand ก็จะเป็นคนที่ ให้ นี่ให้ทำฟรีนะฮะ intro ฟรีนะฮะผม มีคนบอกมาก็เลยโปรโมท นะฮะผมก็ว่าจะขอเหมือนกัน ไม่รู้จะขอยังไงดีนะฮะ โอเคก็มา ชื่อก็บาบาบาก็มาเขียนให้ดูเลย แบบสดๆ Honda เนี่ย Honda Gamer Gamer ลองเขียนนี้ดิ อ้ายเขียนผิด นี่ Honda Gamer Thailand ใช่ไหม พอดีลืมก็ขออภัย Thailand นะฮะ Thailand นี่นะครับผมก็จะเป็นพวกนี้นะฮะ โอ้ก็ทำสวยเลยทีเดียว อ๋อนะครับผม ก็นะฮะ ก็แค่นี้นะฮะโอเค ก็บางครั้งก็เล่น Minecraft บ้างนะครับผมโอเคถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub กดแชร์ผมด้วยนะผม โอเคเจอใหม่พันหน้าครับสยูเก โอเคครับโอ้ต่อไปจะเป็นอะไรก็ ต่อไปจะโปรโมทอะไรต่อไปจะทำอะไรก็ติดตามชมได้ที่ช่องผมได้เลยโอเค bye bye โอ้ย1 นาทีแล้วมันเนี่ยโอเคเจอใหม่พันหน้าครับ